ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดู วาล์วถังแก๊สนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นวาล์วเยอรมัน วาล์วถังแก๊สเยอรมันนะครับ ที่จะเอามาใช้นะครับ ที่จะ เอามาใช้ใน วงการ ปืนอัดลมบ้านเรานะครับ อ้าวหมดแล้ว ซึ่งขนาดก็โอ้ใหญ่โตโอ้โถงเหมือนกันนะครับ ลองดูน้ำหนักหน่อยสิครับ โอ้โห1 กิโลครับพี่น้อง นี่ยังไม่มีลมนะครับ โอ้โห แล้วทีนี้มาเปรียบเทียบกับ ถังลมของ MJ นะครับ 40 เซน พร้อมเล็ก พร้อมวาล์วนะครับ 7 ขีดนะครับ โอ้โห นี่เบากว่า โอ้โห เอาเรื่องเลย ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับเป็นตัววาล์วเยอรมันเนี่ย แต่ผมรู้อย่างเดียวว่า มันไม่มีเล็กนะครับ ตัวเนี้ย มันไม่มีเล็ก เพราะฉะนั้น เราสูบแรงดันไปที่เท่าไหร่นะครับ มันก็จะปล่อยแรงดันออกมาที่เท่านั้น แล้วก็ เวลาเรายิงออกไปปุ๊บเนี่ย แรงดันมันจะค่อยๆต่ำลงต่ำลงนะครับ ตามปริมาณลมที่เหลืออยู่ในถังอ่ะ เขาก็เลยต้องใส่เล็กเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้ต้องใส่เล็กโก้แต่ขนาดใหญ่โตเกินไปครับโอ้ใหญ่โตเกินไป เดี๋ยวผมจะรื้อดูข้างในหน่อยครับว่า รูข้างในเนี่ยโพรงข้างในเนี่ยขนาดมันเท่าไหร่ พอที่จะเอามาใส่กับโหลดของ MJ ได้ไหมครับจะลองรื้อดูนะครับ แต่ถ้าใส่ไม่ได้ก็คงจะต้อง แก้ไขแหละครับ แต่น้ำหนักนี่ก็ต่างกันเยอะแล้วครับ1 กิโลกับ7 ขีดนี่ยังไม่รวมเล็กนะครับ ถ้ารวมเล็กเข้าไปอีกก็โถ1 กิโล3 ขีดเลย ก็โอเคนะครับ เดี๋ยว จะรื้อดูข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป อีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ